ราศีเมษ ขอบอกเลยนะว่า เวลาทำอะไรนะ ทำช้าลง คิดช้าลงพูดช้าลงอ่ะอนุญาตคิดเร็วได้แต่เวลาที่พูดกับทำก็ต้องทำช้าๆเช่นเดียวกัน เพราะว่าคนที่เกิดราศีเมษนั้นน่ะ เป็นคน ที่ขึ้นชื่อว่ากันแล้วกันนะ โดยภายนอกเป็นลักษณะธาตุไฟแรงก็คือ อารมณ์รุ่มร้อน แล้วลึกๆข้างในใจลึกๆนะ เป็นคนธาตุลมแรง คือ เปลี่ยนรวดเร็ว มันคล้ายกับอย่างนี้ มีไฟอยู่กองนึงอ่ะ แล้วก็มีลมที่ เป่าเข้ามาแล้ว ให้ไฟมันโหมแรงขึ้นตลอดเวลานั่นแหละลักษณะราศีเมษตัวจริงเลยนะ ตัวจริงเลยนะ ถ้าหากว่าราศีเมษเนี่ยลองมองย้อนกลับไป ในช่วงชีวิตหลายๆครั้งเนี่ย จะพบว่าตัวเองเนี่ย มีความ สุ่มเสี่ยงแล้วก็รอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ที่ไปทำอะไรแบบเสี่ยงๆลุยๆมาตั้งหลายครั้ง ที่ไปทำอะไรแบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าทำได้ <laughs> พอทำเสร็จแล้วโอ้ตกใจเออคนอื่นยังตกใจมากกว่าเราอีกนะ ไม่เป็นไร ข้อดีก็มีนะ ข้อดีคือไอ้ความกล้านั้นน่ะ ถ้าราศีเมษเนี่ย กล้าถูกจุดถูกจังหวะถูกเวลา ใช่ไหมถูกบุคคลถูกสถานที่ มันก็สำเร็จก็ร่ำรวยได้ง่าย ทีนี้ลักษณะราศีเมษที่แตกต่างกันไปเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดผู้ชายผู้หญิงนะ อย่างชายราศีเมษเนี่ย แน่นอน ความกล้า ความที่เขาเรียกมี passion เหรอมีความปรารถนาอันรุนแรงเนี่ย คุกรุ่นอยู่ในจิตใจตลอดเวลา อยากจะไขว่คว้าให้ได้สิ่งนี้ อยากจะไขว่คว้าให้ได้คนนี้ <laughs> เอออยากจะ ทำอะไรที่มัน ท้าทาย ตลอดเวลาเนี่ยแหละลักษณะของราศีเมษ ที่สำคัญก็คือ มักจะทำแบบเสี่ยงๆซะด้วยสิ จะให้ทำแบบเรียบๆง่ายๆก็ไม่ชอบเป็นคนทำอะไรที่ เอ่อเขาเรียกนะ เน้นภารกิจนำหน้าเก็บความรู้สึก ไม่ค่อยที่จะ ไปบอกอะไรใครเว้นแต่ว่าเก็บไม่อยู่นี่ก็แบบมีลูกบ้าไปเลย เอะอะมะเทิงหรือว่า โวยวายหรือว่าเฮฮาแบบ เสียงดังกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าคล้ายๆกับ เก็บกดมานานทุกน้องเนี่ย <laughs> เพราะโดยลักษณะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ถึงที่สุดราศีเมษเขาก็จะ คุกรุ่นของเขาอยู่ข้างในคนเดียวแต่ถ้าเป็นสาวๆราศีเมษเนี่ยนะ น่ารัก คือ อารมณ์ดีเนี่ยโอ้โหอย่างกับนางฟ้านางสวรรค์ใจดียิ้มแย้มแจ่มใส แต่พออารมณ์เสียนี่เหมือนเหมือนกับว่า เอ่อ มันเปลี่ยนเร็วอ่ะ จนคนคิดว่าเป็นไบโพล่าแล้วอ่ะทำไมสาวราศีเมษเนี่ยเมื่อกี้ยังยิ้มหัวเราะอยู่ดีตอนนี้รู้สึกว่า โกรธแล้วก็แบบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยเขาเรียกเข้าหน้าไม่ติดแบบภาษาไทยเรียกอย่างนั้น ดังนั้น ลักษณะของสาวราศีเมษเนี่ยถ้าหากว่าจะให้ดีนะ เราทำงานหรือเราใช้ชีวิตเนี่ย เราก็เตรียมตัวไว้เลยว่าถ้าเราอารมณ์แบบหนึ่งเราจะทำงานแบบหนึ่งคือหาสิ่งที่เป็น กิจกรรมมารองรับเอาไว้ เพราะว่าเราจะไปเปลี่ยนให้อารมณ์ไม่ปรวนแปรนั้นไม่ได้อยู่แล้วแต่เรารู้ว่าอ๋อถ้าเกิดอารมณ์เป็นอย่างนี้นะให้เรา ทำแบบนี้ คนรักกับงานของเราอ่ะ มันจะได้ คงเส้นคงวาอยู่ได้ คือไปหา สิ่งที่จะรองรับไปล่วงหน้า ถ้าทำได้อย่างนี้นะ หนุ่มราศีเมษน่ะก็จะสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปได้ไวสาวราศีเมษน่ะก็ยังคงเป็นที่รักมีความสุขสวยและรวยมากเนี่ยอยู่เสมอนะคือรู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็หากิจกรรมมารองรับแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะใช้ความน่ารักของตัวเองอ่ะที่เป็นจุดขายในการที่จะลงไปกับชีวิตหรือธุรกิจคือจะผูกมัดใจคน จะทำมาค้าขายคนก็รักนะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยราศีเมษเนี่ยมีภาษีดีกว่าชาวบ้านคนนะ บอกไว้เลยเวลาที่ จะไปทำการทำงานทำอะไรผู้ใหญ่เขาโปรดเขาปลื้มวันหนึ่งถ้ามีโอกาสพบอาจารย์นะบอกอาจารย์บอกลงพิธีกรรมทองมหามงคลร้อยแปดให้ครบทั้งเสน่ห์ทั้งเมตตาบารมีทั้งทรัพย์สินเงินทองนะในหนึ่งเดียวนี่คือพลังพิธีกรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตเสริมสิริมงคลให้ชาวราศีเมษในระดับสูง